สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้ เป็นหนังแอนิเมชันเก่าจากค่ายวอลต์ดิสนีย์เรื่องราวของบุตรชายแห่งเทพเจ้าซุสผู้ปกครองแห่งเขาโอลิมปัส นามว่าเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิสถูกลักพาตัวมาโดยเฮดิส เจ้าแห่งนรกถูกวางยาพิษทำให้ความเป็นเทพเจ้าของเขานั้นหายไป แต่โชคยังดีพละกำลังอันมหาศาลของเขายังคงอยู่ และเรื่องราวของเด็กน้อยเฮอร์คิวลิสสู่การเป็นวีรบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก จะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะเห็นเหล่านารีเทพศิลปะ และผู้ประกาศวีรบุรุษกลุ่มสาวที่มีนามว่ามูซิสบอกเล่าเรื่องราวในสมัยที่โลกเกิดขึ้นใหม่ๆ โลกยังเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เหล่ายักษ์ไททันยังปกครองผืนดิน เมื่อนั้นเองเทพซุสในสมัยที่เขายังหนุ่มๆ ก็ทนต่อความโกลาหลนี้ไม่ไหว ใช้พลังสายฟ้าของเขาจัดการกับเหล่าไททันและจับมันขังไว้ที่ใต้พื้นปฐพี จากนั้นเทพซุสก็ขึ้นครองเขาโอลิมปัส ปกครองเหล่าทวยเทพอย่างสงบสุข ไม่นานเทพซุสและเทพีเฮราก็ให้กำเนิดเทพบุตรชายนามว่าเฮอร์คิวลิส เหล่าทวยเทพทั่วทั้งจักรวาลก็ล้วนนำของขวัญมาแสดงความยินดีกับเทพเจ้าซุสและเฮรา เฮอร์คิวลิสมีพละกำลังมหาศาลเหมือนอย่างที่พ่อของเขามี และของขวัญที่ซุสมอบให้ลูกชายของเขานั้น ก็คือม้ามีปีกนามว่าเพกาซัสในงานเลี้ยงของเฮอร์คิวลิส เฮดิสเทพแห่งนรกซึ่งเป็นน้องชายของซุสก็ได้เดินทางมาที่งานด้วย เฮดิสเทพที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เหตุใดตัวเองต้องปกครองยมโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าภูตผีปีศาจต่างกับเทพที่อยู่บนเขาโอลิมปัสที่เสวยสุขไปวันๆ จากนั้นเฮดิสก็เดินทางกลับมาที่ยมโลก เฮดิสมีปีศาจที่คอยรับใช้เขาอยู่2ตัว มีชื่อว่าเพนและเพนิก เฮดิสได้นัดพบเหล่าแม่มดแห่งโชคชะตา แม่มดแห่งโชคชะตา ผู้ที่ล่วงรู้ทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคตเมื่อครั้นใครถึงเวลาตาย พวกเธอก็จะเป็นคนตัดเส้นชะตาของเขาคนนั้นเอง เฮดิสต้องการจะล่วงรู้อนาคตของเขา ว่าเขาจะพอมีโอกาสล้มเทพเจ้าซุสเพื่อเป็นคนขึ้นครองเขาโอลิมปัสบ้างได้ไหม เหล่าแม่มดจึงเปิดเผยโชคชะตาของเฮดิสว่าอีก 18 ปีต่อจากนี้ หมู่ดาวนพเคราะห์จะเรียงตัว เฮดิสจะปลดปล่อยเหล่าไททันอสูรที่โกรธแค้นเหล่าเทพเจ้าบนเขาโอลิมปัส เมื่อถึงเวลานั้นเทพซุสจะพลาดพลั้ง และเฮดิสจะได้ครอบครองบัลลังก์แห่งเขาโอลิมปัส เฮดิสได้ยินดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่แม่มดนางหนึ่งก็พูดขึ้นว่าช้าก่อนพ่อหน้าหนอน เมื่อถึงเวลานั้นถ้าเฮอร์คิวลิสลุกขึ้นสู้ เจ้าก็จะพ่ายแพ้ และเหล่าแม่มดแห่งโชคชะตาก็จากไป ทิ้งความบรรลัยให้เฮดิสนั้นต้องมาแก้ไข เหล่าเทพเจ้าบนเขาโอลิมปัสนั้นเป็นอมตะ เฮดิสจึงได้คิดแผนชั่ว สั่งให้ลูกน้องของเขาทั้งสองคนนั้นไปจัดการ ขณะนั้นหนูน้อยเฮอร์คิวลิสที่กำลังหลับไหลอยู่ในวังบนเขาโอลิมปัสได้มีภัยร้ายคืบคลานเข้ามาซุสและเฮราที่กำลังนอนหลับไหลอยู่ ก็ได้ยินเสียงโครมครามมาจากห้องของเฮอร์คิวลิสเมื่อทั้งคู่ไปถึงก็พบว่าหนูน้อยนั้นหายตัวไปแล้ว เจ้าเพนและเพนิกจับตัวเฮอร์คิวลิสลงมาบนโลกมนุษย์และนำยาพิษที่เตรียมมากรอกปากเทพเจ้าน้อย ยาพิษขวดนี้ถ้าดื่มจนหมดขวดก็จะสามารถสังหารเทพเจ้าน้อยลงได้ แต่ก่อนที่ยาพิษหยดสุดท้ายจะถูกกลืนลงไปก็มีเสียงคนเดินมาทางนี้ปีศาจสองตัวนั้นเลยตกใจทำให้ยาพิษหยดสุดท้ายนั้นไม่ถูกดื่มลงไปเฮอร์คิวลิสน้อยนั้นรอดพ้นจากความตาย แต่ต้องสูญเสียความเป็นเทพเจ้าของเขาไป คู่ผัวเมียชาวนา นั้นมาพบทารกน้อยเฮอร์คิวลิสทั้งสองคนนั้นอยู่กินกันมานาน ก็ไม่มีบุตรไว้สืบสกุล จึงคิดว่าหนูน้อยคนนี้เป็นของขวัญจากเทพเจ้า จึงดูแลหนูน้อยเฮอร์คิวลิสเปรียบเสมือนลูกของเขาเองซูสและเฮล่าสั่งให้เหล่าเทพเจ้าทั้งหมดนั้นออกตามหา แต่ก็ต้องพบว่าตอนนี้นั้นมันสายไปแล้วเฮอร์คิวลิสกลายเป็นมนุษย์ไปซะแล้วทำให้เขาไม่สามารถกลับขึ้นมาบนเขาโอลิมปัสได้ แต่โชคยังดีที่เขาไม่ได้ดื่มยาพิษจนหยดสุดท้ายทำให้พลังดั่งเทพของเขานั้นจึงไม่หดหายนานวันสองสามีภรรยาชาวนาก็ต้องพบว่าหนูน้อยเฮอร์คิวลิสพลังของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ทารกน้อยเฮอร์คิวลิสเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยช่วยพ่อของเขาทำงานอย่างแข็งขัน แต่ดูเหมือนพละกำลังอันมหาศาลของเขาจะนำมาซึ่งเรื่องปวดหัวและอุบัติเหตุให้กับชาวบ้านในแถบนั้นไม่ใช่น้อยเฮอร์คิวลิสที่ไม่สามารถควบคุมพละกำลังของตัวเองได้ จึงถูกเหล่าชาวบ้านขับไล่ให้ออกไปให้พ้นจากละแวกนี้ เย็นนั้นเองเมื่อเฮอร์คิวลิสกลับมาถึงบ้านพ่อและแม่ของเขาก็ได้บอกความจริงกับเขาว่า พวกเขาทั้งสองคนไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของเฮอร์คิวลิสแต่เขาทั้งสองคนไปเก็บเฮอร์คิวลิสมาครั้นตอนที่เป็นทารกและมีเหรียญที่เป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้านี้คล้องอยู่ในคอของเขา ถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของเขา เขาก็รักทั้งสองคนเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ต้องการตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาเฮอร์คิวลิสจึงตัดสินใจเดินทางไปที่วิหารของซุสเมื่อหนุ่มน้อยเฮอร์คิวลิสเดินทางมาถึงที่วิหาร เขาก็ได้คุกเข่าสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าซุสว่าบอกเขาทีว่าเขาเป็นใคร และพ่อแม่ของเขาเป็นใคร ทันใดนั้นเองสายฟ้าก็ได้ฟาดลงมาที่รูปปั้นของเทพเจ้าซุสรูปปั้นหินขนาดมหึมากลับกลายเป็นมีชีวิตหนุ่มน้อยเฮอร์คิวลิสนั้นตกใจเป็นอย่างมากซุสก็ได้กล่าวทักทายลูกชายที่ไม่ได้คุยกันมานาน และได้บอกความจริงกับเฮอร์คิวลิสว่าแท้จริงแล้วเจ้านั้นเป็นลูกของพ่อกับราชินีเฮลาแต่ถูกคนร้ายนั้นกลั่นแกล้งทำให้พลังเทพเจ้าในตัวของเจ้านั้นหายไป และมีแต่เทพเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถอาศัยอยู่บนเขาโอลิมปัสได้หนุ่มน้อยเฮอร์คิวลิสจึงถามกับพ่อของเขาว่าจะมีทางไหนไหมที่ทำให้เขากลับกลายเป็นเทพเจ้าซุสจึงบอกกับลูกของเขาว่าเจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเจ้าเป็นฮีโร่ที่แท้จริง เมื่อนั้นพลังเทพเจ้าของเจ้าก็จะกลับคืนมาซุสได้บอกให้เฮอร์คิวลิสเดินทางไปหาพิล็อกทิทิสครูฝึกฮีโร่และก็ได้มอบม้าเพกาซัสเพื่อนซี้ที่จากกันมานานให้กับเฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสได้ขี่ม้าเพกาซัสไปที่เกาะที่พิล็อกทิทิสอยู่ เมื่อเขาไปถึงก็ได้ไปพบกับพิล็อกทิทิสหรือฟิลตอนแรกฟิลก็ปฏิเสธการสอนเป็นฮีโร่ให้กับเฮอร์คิวลิสเพราะเหล่าลูกศิษย์ในอดีตของฟิลไม่ว่าจะเป็นโอดิซีอุสเพอร์ซิอุสหรือว่าอาคิลิสสุดท้ายก็ต่างพากันล้มเหลวไม่ไปถึงฝั่งฝันกันสักคนฟิลนั้นเคยฝันอยากเป็นครูฝึกฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่เฮอร์คิวลิสก็ได้พยายามบอกว่าเขานั้นไม่เหมือนใคร ก็ได้โชว์พลังอันมหาศาลของเขา แต่ดูเหมือนฟิลก็ยังจะปฏิเสธเฮอร์คิวลิสได้บอกว่าเขาเป็นลูกของซุสและเทพีเฮราเขาต้องการเป็นฮีโร่ที่แท้จริง เพื่อที่จะได้กลับไปอยู่กับพ่อและแม่ของเขาที่เขาโอลิมปัสฟิลได้ยินดังนั้นก็ขำกากบอกว่าไอ้หนุ่มมึงเนี่ยนะเป็นลูกของซุสซุสไอ้เทพล่ำๆที่ปกครองเขาโอลิมปัสอันนั้นจะเป็นพ่อของมึงก่อนที่ฟิลจะตอบปฏิเสธได้มีสายฟ้าฟาดลงมาที่ตัวของเขาทำให้ฟิลรู้ว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นลูกของซุสจริงๆฟิลจึงตัดสินใจฝึกเฮอร์คิวลิสให้เป็นฮีโร่วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากหนุ่มน้อยเฮอร์คิวลิสก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว และดูเหมือนว่าเขานั้นก็จะพร้อมแล้วกับการออกไปปราบเหล่าร้ายฟิลและเฮอร์คิวลิสจึงตัดสินใจเดินทางออกจากเกาะมุ่งหน้าไปที่เมืองทีฟเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ระหว่างทางที่เขากำลังเดินทางไปเมืองทิสอยู่นั้นเฮอร์คิวลิสก็ได้ยินเสียงของหญิงสาวกรีดร้องขอความช่วยเหลือ เขาก็ได้พบกับหญิงสาวสวยนางหนึ่งกำลังถูกอสูรเซนทอร์ครึ่งคนครึ่งหมาลวนลามผู้หญิงนางนั้นอยู่พอหนุ่มเฮอร์คิวลิสร้อนวิชาเข้าไปช่วยสาวสวยคนนั้นทันที อัดอสูรเซนทอร์จงลงไปนอนหมอบอยู่กับพื้น จากนั้นพ่อหนุ่มเฮอร์คิวลิสก็เดินมาเช็คผู้หญิงคนนั้น และดูเหมือนเขาจะหลงเสน่ห์สาวสวยคนนี้อยู่ไม่น้อย แม่สาวคนนี้ก็ได้บอกว่าเธอนั้นชื่อเมการาเฮอร์คิวลิสก็ได้บอกว่าเขานั้นชื่อเฮอร์คิวลิส จากนั้นเธอก็จากไป พวกของเฮอร์คิวลิสก็ได้เดินทางต่อไปที่เมืองทีส ส่วนเมการาหรือเมกนั้น เราก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเธอทำงานเป็นนางนกต่อให้กับเฮดิส เธอทำงานผิดพลาดที่ไม่สามารถล่อลวงอสูรเซนทอร์มาได้ แต่เธอก็แก้ตัวกับเฮดิสว่า เธอนั้นพยายามสุดความสามารถแล้ว แต่มีพ่อหนุ่มนามว่าเฮอร์คิวลิสเข้ามาขัดจังหวะ เมื่อเฮดิสได้ยินชื่อของเฮอร์คิวลิสก็ได้รู้ว่าเจ้าเพนและแพนิคโกหกเขาเรื่องที่ว่าเฮอร์คิวลิสนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ยังพอมีเวลา ก่อนที่ดาวนพเคราะห์จะเรียงตัว เขาจึงสั่งให้ลูกสมุนทั้งสองคน และแม่สาวเมการาไปจัดการฆ่าเฮอร์คิวลิสให้จงได้ ทางด้านคณะของเฮอร์คิวลิสเมื่อเดินทางมาถึงที่เมืองทีสแล้ว เขาก็ได้เสนอตัวกับผู้คนในเมือง เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองว่าเขานั้นเป็นฮีโร่ แต่ดูเหมือนผู้คนภายในเมือง จะไม่สนใจฮีโร่มือใหม่อย่างเขา ขณะที่พวกเขากำลังนั่งรอโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง แม่สาวเมกก็วิ่งมาหาเฮอร์คิวลิสบอกว่าตอนนี้มีหินถล่มและมีเด็กติดอยู่ใต้หิน ต้องการให้เขารีบไปช่วย เฮอร์คิวลิสได้รีบขี่เพกาซัสมาที่กองหินแห่งนั้น ชาวเมืองก็ได้ตามมาดูภารกิจครั้งนี้ด้วย เฮอร์คิวลิสก็ได้ยกหินก้อนใหญ่มหึมาทำให้เด็กสองคนนั้นรอดออกมาได้ เด็กสองคนนั้นวิ่งขึ้นไปบนผาหิน และไปพบกับเฮดิสทำให้เรารู้ว่าไอเด็กเวรสองคนนี้ มันคือเจ้าปีศาจเพนและแพนิคปลอมตัวมา ขณะที่เฮอร์คิวลิสกำลังดีใจที่ช่วยเด็กๆสองคนไว้ได้ เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานออกมาจากถ้ำทันใดนั้นเองอสูรไฮดราก็ปรากฏตัว เฮอร์คิวลิสก็ได้คว้าดาบของเขาต่อสู้เขาอย่างทุลักทุเล สุดท้ายเขาก็ถูกอสูรไฮดราจับกลืนลงไปในคอ ฟิลก็รู้สึกผิดหวังว่าลูกศิษย์ของเขาก็ต้องตายอีกแล้ว ทันใดนั้นเองเฮอร์คิวลิสก็ได้ใช้มีดฟันคอของไฮดราออกมาจากข้างใน แต่แทนที่อสูรไฮดรานั้นมันจะตาย หัวของมันก็งอกขึ้นใหม่ถึง3หัว เฮอร์คิวลิสก็ได้พยายามฟันหัวมันต่อหลายต่อหลายครั้ง แต่หัวของมันก็งอกขึ้นใหม่อย่างไม่หยุดหย่อน สุดท้ายเขาก็ถูกไฮดราจับตัวติดไว้กับหน้าผา เฮอร์คิวลิสได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเขา ทุบไปที่หน้าผาหิน จนทำให้หน้าผานั้นถล่มลงมา ทับตัวของไฮดราจนมันนั้นตายลงไป เฮอร์คิวลิสนั้นรอดมาได้ จากนั้นเขาก็ได้รับยกย่องเป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ มีชื่อเสียงเงินทองมากมาย กลายเป็นฮีโร่อันดับหนึ่ง และปราบปรามเหล่าอสูรหลายต่อหลายตน เฮอร์คิวลิสก็ได้เดินทางกลับไปที่วิหารของซูสเพื่อพูดคุยกับพ่อของเขาเล่าเรื่องความสำเร็จมากมายในฐานะฮีโร่ แต่ดูเหมือนก็ยังไม่เพียงพอต่อการที่เขาจะกลับไปเป็นเทพเจ้า วันต่อมาระหว่างที่เฮอร์คิวลิสอยู่ในคฤหาสน์ของเขา เฮดิสก็ได้ส่งสาวสวยเมการาเข้ามาล่อลวงถามจุดอ่อนจากเฮอร์คิวลิส ทั้งสองคนออกไปออกเดทกันตั้งแต่เช้ายันดึก แต่ดูเหมือนแม่สาวเมการาก็ไม่สามารถหาจุดอ่อนของเฮอร์คิวลิสได้ และดูเหมือนว่าจะกลับกลายเป็นแม่สาวเมการาเองที่หลงเสน่ห์ความดีของพ่อหนุ่มเฮอร์คิวลิสของเราอยู่ไม่น้อย ระหว่างที่เฮดิสกลับมาถามหาความคืบหน้าจากเมการานั้น ก็เป็นจังหวะที่บังเอิญที่ฟิลนั้นได้มาเห็นสองคนนั้นคุยกันพอดีทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วแม่สาวคนนี้กำลังจะหลอกใช้เฮอร์คิวลิส เขาจึงรีบเดินทางไปหาเฮอร์คิวลิสเพื่อเตือนสิ่งที่เกิดขึ้น เฮอร์คิวลิสที่กำลังอยู่ในห้วงแห่งความรักก็ไม่สนคำเตือนของฟิลแล้วก็ได้เผลอลงมือกับฟิลไปทำให้ฟิลนั้นตัดสินใจขอแยกทางจากเฮอร์คิวลิส ตอนนั้นเองสบจังหวะเฮดิสก็ได้ปรากฏตัวออกมา จับแม่สาวเมการาไว้เป็นตัวประกัน เฮดิสได้บอกกับเฮอร์คิวลิสว่าหากเขาต้องการที่จะช่วยแม่สาวคนนี้ เฮอร์คิวลิสต้องยอมสูญเสียพลังเทพของเขาไป 24 ชั่วโมง เฮอร์คิวลิสจึงตอบตกลงกับเฮดิสไป จากนั้นเฮดิสก็ได้หัวเราะให้กับความโง่เขลาของเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิสได้รู้ความจริงว่าเขานั้นโดนหลอกใช้มาโดยตลอด แต่ถึงตอนนี้มันก็สายไปแล้ว ดาวนพเคราะห์นั้นได้เรียงตัว เฮดิสได้มุ่งตรงไปที่คุกที่กักขังพวกไททันไว้ เขาได้ปลดปล่อยอสูรร้ายที่ถูกจองจำไว้ในคุกแห่งนี้ เหล่าไททันภัยพิบัติทั้ง 4 ตน ก็ได้มุ่งตรงไปที่เขาโอลิมปัสเพื่อล้างแค้นกับเทพเจ้า ส่วนเฮดิสก็ได้บอกให้ยักษ์ไซคลอปตาเดียว ไปจัดการกับเฮอร์คิวลิสที่เมืองทิส เฮอร์คิวลิสที่ไร้พลังความแข็งแกร่ง ก็ถูกเจ้ายักษ์ไซคลอปเล่นงานอย่างหนัก เมการาที่รู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป จึงขอร้องให้ม้าเพกาซัสพาเธอไปหาฟิลเพื่อตามเขากลับมาช่วยเฮอร์คิวลิส ฟิลเดินทางกลับมาหาเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิสนั้นอยู่ในสภาพสะบักสะบอมฟิลบอกกับเฮอร์คิวลิสว่าถึงแม้เขาจะไม่มีพลัง แต่ก็อย่าลืมสิ่งที่ฝึกและเรียนมา เฮอร์คิวลิสจึงได้ใช้สมองแก้สถานการณ์ จัดการกับเจ้ายักษ์ไซคลอปลงไปได้ แต่ตอนนั้นเองเสาก็เกิดหักลงมากำลังจะทับเฮอร์คิวลิส แต่เมการาก็ได้เสียสละตัวเองพุ่งเข้าไปผลักเฮอร์คิวลิสและรับเสาต้นนั้นไว้ เมการานั้นได้ถูกเสาทับจนเธอกำลังจะตายทำให้พลังของเฮอร์คิวลิสนั้นได้กลับคืนมา ฟิลได้บอกให้เฮอร์คิวลิสนั้นรีบไปช่วยพ่อของเขาบนเขาโอลิมปัส ตอนนี้ซุสนั้นได้ถูกจับตัวไว้ เหล่าทวยเทพทั้งหลายก็กำลังถูกจองจำและนำตัวลงมาจากเขาโอลิมปัส แต่ตอนนั้นเองฮีโร่ของเราก็เดินทางมาถึง เฮอร์คิวลิสได้ช่วยเหล่าเทพให้พ้นจากการจองจำและเข้าช่วยเหลือซุสพ่อของเขาสองพ่อลูกได้ช่วยกันจัดการกับเหล่ายักษ์ไททัน จากนั้นเขาก็รีบกลับมาหาเมการา ตอนนั้นเองเหล่าแม่มดแห่งโชคชะตา ก็กำลังตัดด้ายชะตาชีวิตของเมการา ดวงวิญญาณของเธอได้ถูกนำไปที่ยมโลก แต่เฮอร์คิวลิสก็ยังไม่ถอดใจ เขาได้บุกมาหาเฮดิสที่ยมโลก เพื่อบอกให้เธอนั้นปล่อยเมการาไป แต่ตอนนี้วิญญาณของเมการานั้นอยู่ในแม่น้ำแห่งความตาย เฮอร์คิวลิสจึงเสนอตัวเขาแลกกับวิญญาณของเธอ เฮดิสตอบตกลง เฮอร์คิวลิสกระโดดลงไปสู่แม่น้ำแห่งความตาย ร่างกายของเขาแก่ลงเรื่อยๆและกำลังจะตาย เหล่าแม่มดแห่งโชคชะตา ก็ได้หยิบเส้นด้ายแห่งชีวิตของเฮอร์คิวลิสขึ้นมา เตรียมพร้อมที่จะตัดมัน แต่อยู่ดีๆเส้นด้ายของเฮอร์คิวลิสก็กลายเป็นสีทอง กรรไกรของพวกเธอไม่สามารถตัดลงไปได้ เฮอร์คิวลิสได้กลายเป็นฮีโร่ที่แท้จริงทำให้เขานั้นกลายเป็นเทพเจ้า จากการเสียสละแลกชีวิตตัวเองกับเมการาเขาได้จับเจ้าเฮดิสโยนลงไปในแม่น้ำแห่งความตาย และได้นำวิญญาณของเมการากลับคืนสู่ร่างของเธอ ตอนนั้นเองเฮอร์คิวลิสและแม่สาวเมกก็ถูกเชิญตัวมาที่เขาโอลิมปัสเหล่าเทพเจ้าทุกๆองค์ รวมทั้งซุสและเฮลาก็ได้ต้อนรับการกลับมาของเทพเจ้าเฮอร์คิวลิส ซุสและเฮลาภูมิใจกับลูกชายของเขาเป็นอย่างมาก แต่แทนที่เฮอร์คิวลิสจะเลือกใช้ชีวิตเป็นอมตะ เป็นเทพเจ้าอาศัยอยู่บนเขาโอลิมปัสเขากลับขอพรกับซุสพ่อของเขา ขอให้เขานั้นกลับไปเป็นเพียงมนุษย์ เพื่ออาศัยอยู่กับหญิงที่เขารักอย่างมีความสุขอยู่บนโลกมนุษย์ตลอดไป ก็จบลงไปแล้วนะครับกับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องเฮอร์คิวลิสจำได้ว่าตอนดูตอนเด็กๆนี่ชอบมากเลยนะครับอยากเป็นแอนิเมชันเรื่องเฮอร์คิวลิสนี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1997 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง 7.3 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สูงถึง 84%เป็นยังไงกันบ้างครับกับสปอยหนังแอนิเมชันเรื่องแรกจากช่องของผม ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ GU Channel ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ